โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง The Comic กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม อืม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา อ่าปลดล็อก เอ ฟ พี เอส ของเกม Roblox ครับไม่ใช่ไปเรียกปลดล็อกดีครับเรียกเพิ่ม เอ ฟ พี เอส ของเกม Roblox ครับปกติมาเล่นได้ประมาณ หกสิบ เฟรมใช่ไหมครับก็มันแบบว่าเวลาจะแบบไงอะ เวลาแบบบวกไฟใหญ่ๆกันอย่างเงี้ยแบบเวลาคอมบง combo เงี้ย แบบ เอ ฟ พี เอส มันจะตกไว้คนดู เนี่ยเองดูนะเวลาผมใช้อย่างงี้ป่ะบางทีอะ เอ ฟ พี เอส มันจะตกไว้ เปิด เอ ฟ พี เอส ให้ดูเลย นี่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะตอนแรกมันจะได้อยู่แค่หกสิบ เอฟ พี เอส นะคนดู ก็ มันก็จะดูแบบไม่ค่อยแบบอย่างนั้นเท่าไหร่คนดูไม่ค่อยจะ มันทำให้เราแบบหน่วงอะคนดูอาจจะทำให้เราแบบ พี วี พี แพ้ก็ได้นะคนดู เอฟ พี เอส อะหกสิบอะเห็นปะ มันจะค่อยๆหล่นไปคนดู ผมมันเปิดหาคีย์เนี่ยมาลืม คนดูจับตาดูไม่มีคน พี วี พี อ่ะ มันจะหล่นให้คนดู หกสิบ เอฟ พี เอส อะมันไม่ได้เลื่อนนะคนดูบางทีอะแบบ ไปตอนนั้นนะผมไปเล่นใช่ไหมมันมีไปทำอ่าที่ไปตีคาตาคุริมันมีคนแบบใช้ผลมูจิอะแล้วมันใช้แบบท่าฟาดสามคนแบบพร้อมกันอะ แบบเครื่องผมกระตุกเลยอะอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ยสามคนพร้อมกันอะแล้วแบบ เอฟ พี เอส มันกระตุกมากคนดู ต่อไปเราก็จะทำไปทำการอ่าโหลดแอปที่ผมใช้ในการเพิ่ม เอฟ พี เอส ของผมนะครับผมก็ไปกันเลย let's go เอ้ยแต่เดี๋ยวเพิ่ง ผมขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามไม่งั้นผมจะเอาหวีอันนี้ปาดคอตัวเองตายถ้าคนดูไม่กดให้ผมผมขอแค่นี้ ฮะกดยังกดยังไม่กดผมจะอันนี้จริงๆแล้วนะจะกดยังจะกดเรียงครับคนดูกดยัง โอเคกันแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณครับงั้นไปรับชมขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ let's go โอเคครับดูตอนนี้เราเข้าสู่หน้าเว็บที่เราจะใช้ทำการโหลดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พอเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อันนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมก็ก่อนที่เราเอาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาครับให้เราโหลดตรงนี้อะไรดาวน์โหลดที่นี่หกสิบสี่บิตโหลดไปเลย พอโหลดใช่ไหมครับมันจะขึ้นแบบนี้ครับให้เรากดคำว่าเก็บเอาไว้ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างไฟล์แบบนี้มาใช่ไหมครับคุณดู ฮะ ให้เราทำการนี่นะครับคุณดูให้เราทำการ ดึงมันลงมาเลยนะครับผมส่วนผมโหลดเอาไว้แล้วนะครับคุณดู โหลดทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้เราทำการดึงลงมาเลย นะครับ วางไปเลยผมมีนะครับคุณดู พอดึงลงมาใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ครับของคนดู ถ้าไม่ขึ้นผมแบบถ้าถ้าคนดูไม่ขึ้นแล้วมันลงมาแบบผมใช่ไหมครับให้คนดูทำการแตกไฟล์ใหม่ครับ ก็พอนี่มาใช่ไหมครับแล้วทำการกดกันไปเลยสองที อะไรอ่ะ ให้ทำการรอสองวินะครับคนดูปึ๊บพอรอครบสองวิใช่ไหมคนดูให้เราทำการกดตรงนี้เลยข้างล่างเนี่ย กดตรง เอฟ เอส ตรงเนี้ย ตอนแรกนะครับคนดูมันจะปรับไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อือฮึมันจะปรับไปตรงนี้ใช่ไหมให้คนดูลองทำการปรับมาประมาณสามร้อยหกสิบครับ อืมแล้วเดี๋ยวเราตัดเข้าไปอยู่ตอนที่เราเข้าเกมมาแล้วเลยครับคนดู ลิ้นก็เป็นไรพันเนี่ยแม่ง let's go โอเคครับคนดูตอนนี้เราเข้าสู่เกม Roblox ไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผม ก็มาปรับตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะคนดูอันนี้ผมปรับเป็นสุดเลยนะครับคนดู ดูนะ ภาพตอนแรกกับตอนหกสิบเฟรมกับตอน เดี๋ยวดู เอฟ พี เอส ตอนนี้กันเลยว่าเท่าไหร่ละ ตอนนี้ เอฟ พี เอส พุ่งมาเป็นร้อยนะครับคนดูตอนแรกอยู่แค่หกสิบใช่ปะล่ะตอนนี้แบบพุ่งมาเป็นร้อยแล้วคนดูร้อยแบบสี่สิบร้อยห้าสิบครับคนดูไง แล้วดูคนดูดูตอนเดินแบบรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นเยอะคนดูแบบ ลื่นเกินอะแบบลื่นกว่าตอนแรกอะเดี๋ยวตอนแบบใช้ คอมโบคอมโบเลย ปะมาดูแบบอลังการแบบดูลื่นอะคนดู เดี๋ยวผมไปลองตีโดฟามิงโก้เกิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราไปลองตีโดฟามิงโก้เลยแบบ แบบโคตรลื่นอะคนดูแบบ แบบโอ้ยโคตรลื่นอะมันดู แบบว่าคอมที่ใครคอมแบบไม่ค่อยแรงแล้วเวลาแบบ เอ พี เอส ไอ้นั่นอะเวลาบวกกันแล้วหน่วงอะ นั่นแหละโหเอาใช้อะโคตรดีอะคนดู ครับ ปึ๊บ ผมไม่ได้ใส่ฮาคิด้วยประเด็นอีกเลย กดไทยอ้อโดนเออเออเออผมเล่นไม่เก่งนะคนดูผมแบบ เล่นแบบไม่เป็นนะคนดูจริงๆคือเล่นแบบไม่เป็นอะ คือแบบไป พี วี พี เขาก็แพ้ตลอดนะคนดูไม่เป็นจริง คือเล่นไม่เป็น ก็พยายามจะฝึกเล่นอยู่นะคนดูแต่ก็ไก่เหมือนเดิมอะ พยายามแล้ว แต่ก็ไก่เหมือนเดิม ใช่ แต่คือแบบถ้าเป็นตอนที่ผมแบบ พี วี พี ตอนแรกๆที่ผมไม่ได้ใช้แอปอันเนี้ย คือแบบกระตุกนะคนดู คือแบบกระตุกสุดๆอ่ะ โอ้ กระตุกมากคนดู ถ้าผมไก่ก็อย่าว่ากันเด้อคนดูเล่นไม่เป็นจริงนะนี่พยายาม พยายามฝึกแบบเต็มที่แล้วครับคนดู แต่นี่ก็แบบโอ้โคตรดื้อนะครับ ก็ เป็นไงครับดูก็ลื่นนะลื่นๆนะครับลื่นๆลื่นๆนะครับนอนๆเออ โอ้โอ้ขึ้นไปแล้วเออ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 โอเค เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าทุกคนคิดว่ามันมีเป็นประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์ก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์ติดตามให้ผมนะคนดูก็ ถ้าใช้ได้หรือใช้แบบไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคนดูจะได้หาวิธีแก้มาให้ก็ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ผมขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ